สถานการณ์น้ำท่วมล่าสุดบริเวณถนนบางกรวยไซน้อยนะคะจากบริเวณแยกบางพลูมุ่งหน้าตลาดบางบัวทองนะคะระดับน้ำในวันนี้ลดลงไปประมาณ 4-5 เซนติเมตรนะคะในขณะที่ระดับน้ำบนพื้นถนนเนี่ยยังคงอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะคะต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 20 เซนติเมตรสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 40 เซนติเมตร และก็บนถนนเนี่ยยังคงมีทั้งรถแล้วก็เรือรับจ้างสัญจรไปมาโดยใช้ถนนสายเดียวกันค่ะ ทีมข่าว Voice TV ได้ลงพื้นที่สำรวจระดับน้ำที่ท่วมขังบนเส้นทางถนนบางกรวยไซน้อยบริเวณแยกบางพลูอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีพบว่าระดับน้ำในวันนี้นะคะลดลงประมาณ 4-5 เซนติเมตรแต่ก็ยังมีน้ำท่วมขังบนพื้นถนนอยู่ที่ประมาณ 30-40 เซนติเมตรรถเล็กยังสัญจรลำบากประชาชนต้องอาศัยรถใหญ่แล้วก็เรือรับจ้างในการเดินทางเข้าออกนะคะทั้งนี้ระดับน้ำที่ลดลงอย่างต่อเนื่องทำให้เรือรับจ้างบริเวณแยกบางพลูที่เคยวิ่งให้บริการได้ไกลสุดถึงสมบัติบุรีวิ่งให้บริการได้แค่ตลาดบางบัวทองเท่านั้น
ก็ตอนนี้ทางฝ่ายเห็นเขาเริ่มกั้นไอ้บิ๊กแบก กั้นเขื่อนเพื่อจะต้องการดูดน้ำออกเพื่อจะกู้แนวถนนนะครับ ตอนนี้ต้องแล้วแต่นโยบายของทางฝ่ายบริหารของเทศบาลเขา
ร้านค้าส่วนใหญ่ในละแวกนี้นะคะยังคงปิดให้บริการนะคะแต่ก็มีบางร้านที่เริ่มทำความสะอาดเพื่อเตรียมเปิดการขายตามปกติโดยที่ร้านอาหารแห่งนี้ทยอยทำความสะอาดมาได้3วันแล้วหลังจากที่ต้องปิดร้านมานานเกือบ2เดือนโดยมีความหวังว่าจะกลับมาเปิดร้านขายของได้ตามปกติในปลายเดือนธันวาคมนี้แต่หลังน้ำลดจะต้องลงทุนใหม่ไม่ต่ำกว่า 500,000 บาทเพราะข้าวของเครื่องใช้ถูกน้ำท่วมเสียหายเกือบทั้งหมด
ครับครับช่วงนี้ทุกปีเนี่ยขายดีครับตั้งแต่พอบทหน้าฝนเนี่ยก็เนี่ยช่วงนี้แหละฮะขายดี ขายดียันถึงนู่นแหละ สงกรานต์ปีหน้านู่นนะฮะ
ในขณะที่กรมชลประทานต้องเร่งระบายน้ำลงสู่แม่น้ำท่าจีนแม่น้ำเจ้าพระยาและพื้นที่ฝั่งตะวันตกตอนล่างเพื่อส่งผ่านลงทะเลให้เร็วที่สุดโดยศูนย์ประมวลวิเคราะห์สถานการณ์น้ำกรมชลประทานรายงานสถานการณ์น้ำเขื่อนเจ้าพระยาในวันที่ 29 พฤศจิกายนมีปริมาณน้ำไหลผ่าน 1,016 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีลดลงอย่างต่อเนื่องส่วนประตูระบายน้ำพลเทพและประตูระบายน้ำบรมธาตุปริมาณน้ำไหลผ่านลดลงเหลือ 31 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีและ 29 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งจะช่วยลดปริมาณน้ำที่ไหลลงพื้นที่ฝั่งตะวันตกตอนล่างได้เป็นอย่างมากในขณะที่พื้นที่ทุ่งเจ้าเจ็ดบางยี่หนนะคะยังมีน้ำค้างทุ่งที่ต้องระบายออกประมาณ 350 ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งกรมชลประทานมีแผนระบายออกให้ได้วันละ 20 ล้านลูกบาศก์เมตรคาดว่าต้องใช้เวลาประมาณ 2 สัปดาห์ในการระบาย ส่วนทุ่งพระยาบรรลือปริมาณน้ำที่ต้องระบายออกอีก 400 ล้านลูกบาศก์เมตร คาดว่าจะใช้เวลาระบายประมาณ 2 สัปดาห์ ส่วนที่ทุ่งภาษีเจริญนะคะ ยังมีน้ำไหลข้ามทางรถไฟใกล้คลองมหาสวัสดิ์ประมาณ 300 เมตร น้ำท่วมสูงประมาณ 10-15 เซนติเมตร ประกอบกับแม่น้ำท่าจีนมีระดับสูงจากอิทธิพลน้ำทะเลหนุนทำให้การระบายน้ำนั้นทำได้ยาก แต่ก็ยังสามารถระบายลงคลองมหาชัยได้นะคะ ซึ่งคาดว่าสถานการณ์น้ำจะเข้าสู่ภาวะปกติภายในสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้ ชาวบางบัวทองก็ยังคงมีความหวังนะคะ ว่าระดับน้ำที่ท่วมขังในวันนี้เนี่ยน่าจะลดลงจนกลับเข้าสู่ภาวะปกติก่อนสิ้นปีนี้ เพื่อที่ว่าเขาจะได้ฉลองปีใหม่อย่างมีความสุขค่ะ นลินี ศิริเกต Voice TV รายงาน